เป็นยังไงบ้างครับ
คือจริงๆก็ไม่ได้เคยร่วมงานกันนะคะ แต่ว่าก็เคยได้มีการตอนที่เราทำงาน
ไปออกรายการ
รายการวันวานยังหวานอยู่เนาะสมัยนั้นช่อง7เราก็จะได้เจอนักแสดงช่อง7แบบเยอะแยะมากมายอะนะคะ
อ่า
ก็ได้มีโอกาสเจอกันพูดคุยกัน แล้วก็ ชักชวนกันไปดำน้ำไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะเป็นเพื่อนที่แบบเจอข้างนอกมากกว่า เป็นเพื่อนรุ่นน้องที่เจอข้างนอก
อืม
ก็จะเป็นแก๊งอยู่เกาะเต่า ค่ะ แก๊งดำน้ำ
อย่างตอนออกรายการเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเขาเป็นคนค่อนข้างเงียบ
ฮะ
อุปนิสัยอะไรอย่างเงี้ยพี่อ้อมที่แบบรู้จักกันที่แบบ
ที่เจอในรายการก่อนที่จะไปดำ
ในรายการอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อในรายการเหรอคะเขาก็พูดเยอะนะคะ
น้ำอ่ะ
เขาก็ไม่ได้เงียบนะคะเขาก็
อืม
อืม
พูดคุยเฮฮา ในแบบของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าเจอข้างนอกก็เฮฮามากค่ะ
อืม
มากกว่า
มากมากกว่าเยอะ
เอออย่างตอนไปดำน้ำคือมันเริ่มจากจุดเริ่มต้นอะไรที่ไป เป็นแก๊งเดียวกัน
ก็แบบอาจจะเริ่มจากป้องที่แบบเหมือนแบบวัยรุ่นก็จะ
แก๊งผู้ชายแก๊ง
ชักชวนกันมา
ใช่อย่างอ้อมก็จะแบบเป็นรุ่นบุกเบิกอะเนาะดำ
ผู้ชาย
ค่ะ
น้ำยุคแรกๆสมัยพี่เอ็มพวกแบบตั้งแต่พี่เอ็มพี่หลุยครูหลุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เสร็จแล้วก็ไปดำที่เกาะเต่าเป็น dive site ดำน้ำที่แบบสวยมากในประเทศอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบชวนป้องไปพอน้องๆก็จะค่อนข้างรู้ว่าเออไปที่ไหนแล้วโทรหาพี่คนไหนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ อืม อืม ตอนนั้นร่างกายเขาก็ยังแข็งแรงปกติ
ไม่มีอะไรเลยเฮฮาแบบปกติอะค่ะแต่ตอนน้องไม่สบายก็พอทราบ
อืม
พี่ที่สนิทกันก็เมื่อกี้ก็น้ำตาคลอ
อืมอืมอืม
พี่ลึกพี่วันที่อยู่เกาะเต่าอะค่ะ
จริงๆที่อ้อมตกใจด้วยความที่มันไม่ได้มีสัญญาณบ่งบอกเลยว่าเขาป่วยหรือเขาไปเพราะว่าด้วยความที่เขาใช้ชีวิต
ก็จะมีพี่หลายๆ อ๋อหมายถึงก่อนตอนก่อนที่จะรู้ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ก็เนาะ เราก็ฮะเหรอจริงเหรอเขาบอกใช่
อืมอืม
อื
ค่ะแต่น้องก็มันเหมือนค่อยๆลามไปเรื่อยๆเนาะ
ม
ตามลักษณะโรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่เขาก็ จริงๆพี่ๆเขาก็บอก หลังๆเขาก็แบบเอออย่าลงเลยอย่าแบบแต่น้องชอบดำน้ำมากชอบใช้ชีวิต adventure ในแบบที่เขาอยากทำเขาบอกเอออย่าห้ามผมเลย
อืม
แบบเออผมไม่รู้ว่าผมจะได้ ดำอีกเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
อืมก็แสดงว่ามี
ก่อนล่าสุดที่อ้อมไปเกาะเต่าอะค่ะก็อ๋อมก็เพิ่งกลับมาแล้วตอนแรกก็จะเจอกันแต่เหมือนแบบอาจจะไม่ค่อยพอจะดำแล้วอาจจะไม่ค่อยดีก็เลยกลับก่อน
ค่ะ
อ๋อแสดงว่าตอนที่เขาป่วย
ล็อตที่อ้อมไปกับเล็กกับโบอะค่ะ
ตอนที่เขาป่วยเขาก็ไปดำด้วย
ดำขอแบบอย่าห้ามเลย
อ่าแล้วตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับเรา
ค่ะ โอ้คนน้องเขาโอเคจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรนะหมายถึงว่า
ไม่ได้เกี่ยวกับแบบว่า
อาการอาเกินอะไรมันคือลักษณะโรคคือเราก็จะไม่รู้หรอกว่าเป็นอะไรสภาพ
อืม
ร่างกายเขาก็แข็งแรงปกติเลยอะค่ะ
อืม
แต่พอเสร็จแล้วมันพอคนจะล้มอะโรคนี้มัน1 2 3ก็
อ่า
นะคะ
อืมตอนนั้นเรามีความกังวลกับน้องไหมครับหรือว่าน้องก็เต็มที่คือ
โอ้เขา
ฮึกเหิม
เราก็ไม่ทราบเพราะเราก็ฟังพี่ลึกพี่วันเล่า
ที่เล่า
อืม
มาณแมทปีเนี้ยนะคะก่อนที่น้องจะเสียอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังมีความสุขอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเขาได้มีความสุขใช่ใช่ได้ทำในสิ่งที่อยากทำ
ได้ทำในสิ่งที่อยากทำ
ก็จริงๆโอเคนะคะ
จริง จริงๆระยะเวลาตอนที่แบบไปดำน้ำกับน้องห่างมันนานแค่ไหน
โอ้นานแล้วค่ะนานนานแล้วค่ะแต่ว่าก็ยังไปเรื่อยๆเจอเรื่อยๆที่เกาะอะค่ะ
ก็แต่ในช่วงระยะที่เขาป่วย เอาแสดงว่า
กรุงเทพไม่ค่อยเจอนะคะเจอที่เกาะ
แสดงว่าระยะเวลาที่เขาป่วยคือเขาก็ยังใช้ชีวิตปกติไปทำไลฟ์สไตล์ที่เคยท
ใช่ใช่แต่ก็ดูแลตัวเองค่ะตามคุณหมอบอกแต่ก็ยังใช้ชีวิตที่แบบ ยังอยากทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ำอย่างด้วยความที่มาเจอกันข้างนอกไม่ได้หน้าเซตหรืออะไรเงี้ยน้องเป็นคนยังไงครับสำหรับพี่อ้อม
ทำกิจกรรม น่ารักมากเฮฮาแล้วก็อัธยาศัยดีมีสัมมาคารวะน่ารักอะค่ะเป็นน้องคนหนึ่งที่แบบน่ารักมากหลายๆคนนะคะ นักแสดงรุ่นน้องก็น่ารักหมดเลย
อย่างวันนี้มาบอกลายังไงบ้างครับ
ค่ะก็มาบอกเขาแล้วก็เห็นว่าเหมือนกีตาร์จะไปเกาะเต่าด้วยก็จะบอกว่าจะ
อืม
แบบจุดธูปพาไปด้วยเอออะไรอย่างเงี้ยเห็นว่านะคะ
เชิญโอ้ย
ก็คืออยากให้ไปเหมือนแก๊งตัวเดิมๆแม้เขาจะไม่อยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ก็เห็นต้าเพราะเขาจะสนิทกับต้านะคะกีตาร์นะคะเออเป็นแก๊งที่เขาแบบแต่อ้อนแต่ออกกันมาเนาะเราก็เป็นอีก part หนึ่งอะไรเงี้ยก็มีเจอบ้างเวลาแบบไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถือว่าวันนี้มาส่งน้องสู่สุคติ
มาส่งใช่มาก็มาส่งขอให้ เราก็ไม่รู้ว่าน้องไป ในที่นั้นเป็นยังไงก็ขอให้แบบว่าเออ
อืม
ไปเจอในภพภูมิที่ดีแล้วก็ไปอยู่ในสิ่งที่ดีๆอะค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณพี่อ้อม
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณพี่ออม